ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง มอบหมายให้นายอลงกตวรรณชู ครูกศนตำบลท่าดอกคำ นำนักศึกษาเข้าสอบ เทียบระดับการศึกษา ศูนย์ทดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สำนักงานกศน ณ ศูนย์สอบ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายวิชาการ พัฒนาทักษะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการสอน หรือ เอ็น เน็ต ณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า บึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การทดสอบแบบ Paper Pencil และการทดสอบด้วยระบบ Digital Testing สนามสอบโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ศูนย์สอบสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายประเวศเหล่าประเสริฐ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ และบุคลากรเยี่ยมชมสนามสอบและให้กำลังใจครูบุคลากรและนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง การศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงโขงหลง และบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยมีบริการอ่านหนังสือ ระบายสีรูปภาพ ระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ เกมคณิตคิดสนุก และเกมเติมคำภาษาไทยให้สมบูรณ์ ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง การศึกษาต่อเนื่อง ในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดกิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป กิจกรรมการเลี้ยงกบในบ่อดิน โดยมีนางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมมอบอุปกรณ์การเลี้ยงกบ และส่งมอบกบให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ เป้าหมายจำนวน สิบสอง คน งานอื่นๆและภาคีเครือข่าย วันที่ แปด สิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิตพิชิตโรค โดยมีนางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการ พร้อมครูสุริพงษ์มั่นจิต ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบของให้ผู้สูงอายุ วันที่ เก้า สิงหาคม ขึ้น แปด ค่ำเดือน แปด นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง มอบหมายให้ครูกศนตำบลเข้าร่วมโครงการ นายอำเภอพาเข้าวัดร่วมทำบุญตักบาตรช่วงเข้าพรรษา ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดสว่างวารี ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง วันที่ สิบ สิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพกายจิตผู้สูงอายุ โดยมีนางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการ พร้อมครูสุริพงษ์มั่นจิต ออกเยี่ยมให้กำลังใจและมอบของให้ผู้สูงอายุ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดโครงการศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล โดยมีนางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการพร้อมบุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการอย่างพร้อมเพรียง เป้าหมายนักศึกษาจำนวน แปดสิบห้า คน วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมเป็นเกียรติงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน และมอบโล่รางวัลแก่ผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ณ หอประชุมอำเภอบึงโขงหลง วันที่ สิบสอง สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิการ่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล ณ วัดสิริมงคลวราราม เวลา สิบแปดนาฬิกา ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมเทศบาลตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบห้า สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้นำท้องที่ ผู้นำชุมชน ในการจัดการภัยคุกคาม ในพื้นที่หมู่บ้านตามแนวชายแดน จังหวัดบึงกาฬ ประจำปี พศสองพันห้า ร้อยหกสิบหก วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดโครงการความเป็นพลเมืองไทยในวิถีประชาธิปไตย โดยมีนางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและพลเมืองไทยที่ดี มีครูบุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการอย่างพร้อมเพรียง วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมต้อนรับคณะครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนความรู้ โครงการพัฒนาประสิทธิภาพการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับบุคลากร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง มอบหมายให้นางศิริการประจักษ์ตา ครูกศนตำบลดงบัง ร่วมการประชุมการติดตามและประเมินผล แผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ณ อบต.ดงบัง อำเภอบึงโขงหลง วันที่ สิบแปด สิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยมีนางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร และนักศึกษา เข้าร่วมทำบุญ ฟังธรรมะ และถวายอาหารเพล ณ วัดอุดมวงศ์วนาราม บ้านดงชมพู ตำบลโพหมักแข้ง อำเภอบึงโขงหลง วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ บ้านบัวโคกใหม่ หมู่ สิบสี่ ตำบลโพหมักแข้ง อำเภอบึงโขงหลง วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมต้อนรับคณะครูและบุคลากรจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ตามโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมด้วย นายสุรพงษ์มั่นจิตครู และนางรัชรินทร์วรรณชู ครูกศนตำบล ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ เข้าร่วมเวทีถอดบทเรียนโครงการพัฒนานครพนมโมเดล ณ ห้องประชุมยามดีเอ โรงแรมเวลาดี จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม นางวัฒูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมแสดงความยินดีกับนายวิโรจน์ศรีทวี เกษตรอำเภอบึงโขงหลง ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดเลย ในช่วงเดือนสิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบึงโขงหลง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลโพหมากแข้ง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลดงบัง และศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าดอกคำ จัดประชุมศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย สสปชต ครั้งที่สาม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม นางวัฒูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร เข้าร่วมการประชุมชี้แจงสนามสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบึงโขงหลง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลโพหมากแข้ง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลดงบัง และศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าดอกคำ จัดโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน โดยมีนางวัฒูสิริตันมูล ผู้อำนวยการ และครูสุริพงษ์มั่นจิต ออกนิเทศติดตามให้กำลังใจครูกศนตำบล และนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ วันที่ สามสิบ สิงหาคม นางวัฒูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมนายสุริพงษ์มั่นจิต ครู ร่วมเป็นเกียรติ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารการศึกษา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม นางวัฒูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง มอบหมายให้ครูกศนตำบล ร่วมกิจกรรม นายอำเภอพาเข้าวัดร่วมทำบุญตักบาตร ช่วงเข้าพรรษา ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดศรีทรงธรรม ตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง วันที่ หนึ่ง กันยายน เวลา เก้านาฬิกา นางวัฒูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงาน ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมจัดนิทรรศการสรุปผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการนิเทศภายใน ณ ห้องประชุมเดอะวันคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ วันที่ หนึ่ง กันยายน เวลา สิบสามนาฬิกา นางวทูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมแสดงมุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ กิจกรรมพิธีบายศรีสู่ขวัญ รำเชิญขวัญ ผูกข้อมือ มอบของที่ระลึก แก่ผู้เกษียณอายุราชการ และร่วมการแสดงเป็นเกียรติแก่ผู้เกษียณอายุราชการ ณ หอประชุมเดอะวันคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ